คุณโอเล่บอกนะครับขับรถผ่านแยกนะขับรถผ่านแยกไม่มีสัญญาณไฟ
อ่า
คุณโอเล่น่าจะมาเป็นทางที่ไม่ใช่ทางหลัก
อืม
ขับผ่านแยกไปสักหน่อยหนึ่งแล้วมีรถทางตรงขับมาชนตอนนี้อยู่ระหว่างการเจรจากันอยู่จะเรียกร้องสิทธิ์อย่างไรได้บ้างนะครับ
อ๋อ
ไม่ได้ถึงขนาดร่างกายเจ็บอะไรมากมายน่าจะเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นเชิญฮะ
อ๋อชนกัน ครับประเด็นนี้คือถ้าไม่มีสัญญาณนะ
ครับ
อาจจะเป็นทางแยกทางร่วม
นะ
นะถ้าเอาตามพรบจราจรเนี่ย
ครับ
ก็คือกรณีถึงทางแยกทางร่วมนะถ้าเรารู้อยู่แล้วเนี่ยถนนเส้นไหนเส้นใหญ่กว่าเขาถือว่าเส้นนั้นเป็นทางเอก
ครับ
คือถ้าไม่มีป้ายบอกนะ
ครับ
ถ้าไม่มีป้ายบอกไม่มีอะไรเนี่ยครับถ้ากรณีเป็นทางแยกทางร่วมลักษณะแบบนี้
ครับ
ให้สังเกตคือถ้าเราเป็นเส้นเล็ก
ครับ
แสดงว่าเราเป็นทางโท เพราะฉะนั้นถ้าทางโทเนี่ยก็ต้องใช้รถด้วยความระมัดระวัง
ครับ
แล้วก็หยุดชะลอเพื่อให้รถทางเอกไปก่อน แต่ประเด็นคำถามของคุณโอเล่บอกว่าผ่านเลยแยกมาแล้ว
ภายมันแต่ยังอยู่ในแยกอะนะแต่เลยตรงจุดน่าจะจุดสุดตรงกลางอะ
ซึ่งเขาอาจจะบอกว่าโอเล่มาถึงก่อนนะ นึกไหมฮะ
ฮะ
คือถ้ามาถึงบริเวณทางร่วมแล้วเนี่ยเขาดูแล้วโอเคไม่มีรถออกมาเขาขับก็เลยขับออกไปปรากฏอีกคันหนึ่งที่ถือเอกเป็นทางเอกวิ่งมาความเร็ว
ครับ ครับ
แล้วอาจมาชนได้
ครับ
มันต้องพิสูจน์ให้ได้นะครับว่าทางเอกเขาวิ่งมาด้วยความเร็วไม่ระมัดระวัง
อืม อืม
นะครับลักษณะแบบนี้ก็อาจจะ เราอาจจะเป็นลักษณะที่ว่าถ้ามาด้วยความเร็วเนี่ยก็อาจจะได้เปรียบบ้าง
ครับ
เนาะแต่ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้โอกาสที่จะออกมาทั้งสองฝ่ายต่างฝ่ายต่างประมาทมี
อืม อ๋อ
แต่ก็กึ่งๆว่าทางเอกเขาจะเป็นส่วนได้เปรียบกว่า
อืมครับ
เพราะก็เป็นรถทางเอกทางตรงขึ้นมา
ครับ
ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเขาขับมาด้วยความเร็ว
อืม
รถทางตรงไม่ใช่แบบบอกว่าเฮ้ยคุณเป็นทางเอกแล้วไปเต็มที่ไม่ได้นะ
ครับ
เห็นข้างหน้าเป็นทางแยกทางร่วมก็ต้องชะลอ
อืม ครับ
ถ้าทางเอกไม่ชะลอก็มีความผิดด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เข้าข่ายอาจจะทำโดยประมาท
อืม ครับ
นะครับก็แนะนำว่าเขาควรจะดูหากล้องวงจรปิดมาดูซิ
อืม
นะ ถ้ามาด้วยความเร็วแล้วเราใช้ความระมัดระวังเพียงพอแล้วนะ
ครับ
เป็นจุดที่ทางแยกที่เราสามารถขับผ่านไปได้เพราะได้
ครับ
ระมัดระวังแล้วเนี่ยแต่อีกคันหนึ่งไม่ระมัดระวังอันนี้เราก็อาจจะเรียกร้องได้เลย
อืม ครับ อ๋อ
เราอาจจะเป็นฝ่ายถูกได้
ครับครับอืม
ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเขามาด้วยความเร็วหรือขนาดไหนอย่างไร
อื มครับแล้ว
แล้วเรามาถึงก่อนจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ
ครับอันนี้คือพิสูจน์หนักนะฮะแต่ถ้าสมมติว่าอันนี้คือไม่ของคุณโอเล่เนี่ยจะไม่มีในเรื่องของชีวิตในเรื่องของบาดเจ็บแต่ถ้าสมมติว่ามีการบาดเจ็บเจ็บหนักหรือมีเสียชีวิต
ครับ ครับ ครับ
ตรงนี้จะรอ ความชัดเจนจนเกิดขึ้นหรือจะใช้สิทธิ์ตรงไหนได้ก่อนเชิญฮะ
อ๋อ เนี่ยข้อดีของพรบนะพรบบอกว่าถ้ากรณีเกิดเหตุแล้วยังไม่ทราบว่าใครผิดใครถูก
ครับ
นะครับไม่ต้องรอ
อืม
นะรักษาตัวเยียวยา
ครับ
อยู่ในรถใครรถมัน
อ๋อ
ในรถเราบาดเจ็บเราก็ใช้สิทธิ์พรบไปก่อน
ครับผม
ประกันภัยเขาสำรองจ่ายให้ก่อนเลย
ครับ
นะดูแลเราไปก่อน
อืม
ผิดถูกค่อยว่าอีกทีหนึ่งถ้าเราเป็นฝ่ายถูกเราก็ไปเรียกร้องเอาจากฝ่ายผิด
ครับผม
นะครับอันนี้คือข้อดีของพรบนะคือไม่ต้องรอพิสูจน์ถูกผิดครับ
คือใช้สิทธิ์ได้ ไม่เท่าไหร่นะฮะ
ถ้ารถทั้งสองคันมันมี 2เงื่อนไข
ครับ อ่า
ถ้ารถคู่นี้อีกคันหนึ่งเนี่ยก็มีประกันพรบด้วย
อืม ครับ
นะสำรองจ่ายเต็มความคุ้มครองได้เลย
อืม
เช่นถ้าบาดเจ็บ 30,000 มีใบเสร็จ
ครับ
30,000 ก็จ่าย
ครับ
30,000 มีผู้โดยสารในรถเสียชีวิตก็สำรองในคนเสียชีวิต 500,000 เลย
ครับ
นะฮะแต่ถ้าเกิดอีกคันหนึ่งไม่มีพรบ
อืม
ไปตามนี้ไม่ได้นะฮะ
อ๋อ
จะได้แค่เบื้องต้นอย่างเดียว
ครับ
อย่างเช่นในรถเราอ้าวยังไม่รู้ผิดรู้ถูก
อืม
นะชนอีกคันหนึ่ง
ครับ
ยังไม่รู้ฝ่ายไหนเป็นฝ่ายผิดหรือฝ่ายถูกแต่อีกฝ่ายอีกคันหนึ่งเนี่ยไม่มีพรบ
ครับ ครับ
ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้พรบจะชดใช้จะเยียวยาให้แค่ค่าเสียหายเบื้องต้นเท่านั้นเช่นถ้าบาดเจ็บก็ไม่เกิน
อืม
30,000 บาท
ครับ
แล้วก็ถ้ากรณีเสียชีวิต
อืม
นะครับก็ 35,000 บาท
ครับ
เท่านี้เอง
อ
นะอันืนี้คือถึงแนะนำว่ารถควรทำพรบให้ครบ
ม ครับผม
เวลามันเกิดเหตุแล้วเนี่ยไม่ต้องมาถกเถียงกันประกันภัยเขาเดี๋ยวเขาไปว่ากันทีหลัง
ครับ อา
เอาชีวิตร่างกายของคนเนี่ยอันนี้เป็นเจตนารมณ์ของพรบฉบับนี้
ครับ อืม
นะครับที่จะให้มีหลักประกันตัวหนึ่งที่จะให้การคุ้มครองกรณีความสูญเสียต่อ ชีวิตร่างกายอนามัยของบุคคลเป็นสำคัญ
ครับ ครับผม
นะครับ
บอกให้มีพรบถ้าไม่มีมีโทษยังไงบ้างครับท่านที่ปรึกษาครับ
โทษอันแรกเลยก็คือว่าถือว่าไม่ทำหน้าที่ตามกฎหมาย
ครับ
<laughs> กฎหมายกำหนดให้เจ้าของรถทุกคันต้องทำประกันภัยตามพรบนะฮะผู้ใดฝ่าฝืนถูกลงโทษปรับไม่เกิน
เออ ครับผม
10,000 บาท
อา
อันนี้อันที่ 1อันที่2ถ้าเราเป็นฝ่ายกระทำผิดด้วย
ครับ อืม
นะครับนอกจากเรา จะต้องรับผิดชอบค่าเสียหายของเราเองแล้วเนี่ยฮะเราจะต้องรับผิดชอบต่อคู่นี้ด้วยตัวเราเองด้วย
ครับ อืม
นั่นหมายถึงค่าเสียหายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเราก็ต้องรับผิดชอบ ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเลย
ครับ
แต่ถ้าเกิดเรามีพรบนะฮะเนี่ยพรบมันจะคุ้มครอง ให้ถ้าเราเป็นฝ่ายผิดนะฮะ
ครับ
ก็จะคุ้มครองของคู่กรณีให้
ครับ
ก็อย่างน้อยไปเยียวยาในระดับหนึ่งไอการที่จะเรา
อืม
ถูกไปเรียกร้องค่าเสียหายเยอะตกลงกันไม่ได้ไปถึงศาลมันก็จะลดลง
ครับ
นะประกันภัยก็จะมาเยียวยาในระดับหนึ่งให้
อาเอานะครับ